สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงประโยชน์ของตัวสแกนโค้ดนะครับ หรือว่า OBDII นะครับ พอร์ต Jeep เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ขึ้นไปนะครับ พอร์ตจะอยู่ด้านล่างนะครับ อย่างคันนี้ ปกติไม่ได้อยู่อย่างเงี้ย อันนี้ห้อยต่องแต่งนะครับ สายไฟถูกจับมัดมานะครับ พอร์ตจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ OBD พวก handheld เนี่ยนะครับ นะครับ หรือแบบ Plug and Play เนี่ยนะครับ ไม่ต้องพึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เชื่อมต่อเพื่ออ่านโค้ดนะครับ อย่างคันนี้นะครับ มีไฟ check engine ขึ้นนะครับ ถ้าใครบิดกุญแจเช็คโค้ดไม่เป็น หรือไม่อยากบิดต้องการอ่านโค้ดละเอียดขึ้นนะครับ ก็ใช้เครื่องนี้ได้นะครับ วิธีการก็คือพอเสียบต่อแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อนะครับ ผมสแกนนะครับ ตัว OBDII ตัวนี้นะครับ ก็จะสแกนโค้ดให้เรานะครับ อันนี้ขึ้นมา สาม โค้ดนะครับ กดเลือกดูนะครับ สาม fault code นะครับ พี ศูนย์หนึ่งสามสอง นะครับ ออกซิเจนตัวหน้าเสียหรือถอดออกหรือหลุดหรืออะไรไม่รู้แหละนะครับ แต่มีปัญหาแน่นอน โค้ดที่สองนะครับ พี ศูนย์สองศูนย์หก นะครับ หัวฉีดสูบที่หกมีปัญหานะครับ อาจจะหัวฉีดเสีย ปลั๊กหัวฉีดแตก กล่อง อี ซี ยู ช็อตนะครับ ขึ้นหมดนะครับ พี ศูนย์สองศูนย์หก นะครับ หัวฉีดสูบที่หกนะครับ พี หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับ Natural Park Switch นะครับ หรือสวิตช์เกียร์ออโต้มีปัญหานะครับ อาจจะสกปรก หรือเสื่อม หรือแผ่นทองแดงที่อยู่ในสวิตช์เกียร์ออโต้สึกหรอนะครับ อันนี้เราก็จะเป็นแนวทางในการตรวจซ่อมนะครับ ต้องการเคลียร์โค้ดนะครับ กด Enter แล้วก็มาที่ Erase นะครับ แล้วก็ Erase Code นะครับ ถ้ามีการเคลียร์โค้ดแล้วปุ๊บนะครับ ไฟ check engine ด้านบนจะดับไปแล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้น Erase Done นะครับ ก็โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต้องการที่จะสแกนใหม่นะครับ กดเลื่อนลงมาที่เมนูสแกนนะครับ เขาก็สแกนโค้ดให้เราใหม่ เนื่องจากเรา erase โค้ดจากกล่อง อี ซี ยู ไปแล้วนะครับ สแกนรอบนี้จะไม่ขึ้นโค้ดอะไรแล้วนะครับ นอกจากอะไหล่ตรงนั้นเสียช็อตนะครับ ก็จะขึ้นใหม่ อันนี้ไม่ขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทรถใช้งานแล้วไฟ check engine ยังโชว์ และสแกนมาพบโค้ดเหมือนเดิมอีก ก็แสดงว่าเราต้องซ่อมแล้วครับนะครับ ต้องหาช่างซ่อมหรือจะทำเองหรือก็แล้วแต่ แต่ว่ามันเป็นการช่วยวิเคราะห์นะครับ จุดเสีย จุดบกพร่องของรถเรานะครับ เบื้องต้นและพื้นฐาน เราจะได้ซ่อมกันถูกจุดนะครับ อันนี้เอาคลิปนี้มาฝากไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ บ้านJeepXJ รัญสามสิบเจ็ดครับ